สวัสดีครับ การมิตรของครูวิชัยและกษัตริย์เศรษฐีทุกท่านนะครับวันนี้ ครูวิชัยเดินทางมาที่วัดพระธาตุภูเพ็กนะครับ มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ประมาณ 7 นาฬิกา นะครับก็มาถึงที่นี่ประมาณ 8 นาฬิกาได้ครับ สถานที่ก็ตัดเตรียมไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับจริงๆงานเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภานะครับมีการบวชเณร1รูปนะครับแล้วก็ ยกปู่มุจลินเนี่ยขึ้นตั้งฐานด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เตรียมงานกันวันที่ 12 นะครับ 12 เตรียมงาน พอ 13 ก็ได้เวลาตามฤกษ์นะเชิญพราหมณ์มาจากกรุงเทพคณะพราหมณ์ก็ ตั้งใจมากมาตั้งแต่ตี 5นะครับ มาเพื่อเตรียมสถานที่เตรียมโต๊ะบวงสรวงนะครับเสร็จแล้วนะครับเริ่มพิธีเนี่ยในเวลา 9:29 น.แต่ว่าตรงข้างล่างด้านนู้นนะจะมีทำอาหาร4อย่างมาถวายพระเป็นภัตตาหาร นะครับถวายพระ ท่านก่อนเสร็จแล้วก็เริ่มพิธีประมาณ 9:29 น.ก็มีแขกเรือมาร่วมงานประมาณตีว่าประมาณสัก 70 ท่านประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้บอกใครหลายคนนะฮะบอกเฉพาะในกลุ่มเดี๋ยวเอาสื่อสารตรงนี้แหละครับไปบอกกันว่าได้มีงานบุญเกิดขึ้นแล้วจะมีอีกหลายๆงานเมื่อกี้ก็มีงานบุญข้างบนได้เห็นแล้วล่ะว่ามีส่วนไหนที่ต้องซ่อมแซมตรงศาลาพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็เดี๋ยวมาร่วมบุญกันในโอกาสต่อไปแต่ว่าในวันงานเนี่ยเริ่มต้น 9:29 เป็นภูมิปาโลแห่งฤกษ์นะครับเสร็จแล้วก็บวงสรวงตามพิธีพราหมณ์ประมาณใช้เวลาประมาณสัก 40 นาทีถึง 50 นาทีพอเสร็จพิธีพราหมณ์นะครับก็ถวายทองคำเนี่ย ถวายรอบแรกใน4 บาทนะครับเพื่อไปหุ้มยอดฉัตรพระธาตุที่เชียงใหม่แล้วก็มาถวายเพิ่มเติมเนี่ยอีก 0.5 กรัมนะครับมีกัลยาณมิตรส่งมานะครับแล้วจะมีส่งตามมาอีกเนี่ยหลาย หลายท่านเหลือเกินเดี๋ยวมาจะถวายอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาถวายอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาทยอยไปเพราะทองคำยังไม่ครบจากการตั้งใจเริ่มต้นจากประมาณเดือนธันวาปี 64แล้วมาทำพระป่าประมาณ 26 กุมภาพันธ์ปี 65 ได้พระป่าประมาณ 500,000 กว่าบาทไปช่วยร่วมสร้างเจดีย์ที่เชียงใหม่สวนแสงธรรมไตรสิกขานะครับตรงนั้นนะครับก็สร้างมาเรื่อยๆยังไม่เสร็จครับยังมีฉัตรท่านเนี่ยหุ้มด้วยทองคำ35 บาทก็ยังไม่ได้ยังไม่ครบนะเพิ่งได้8 บาทตอนนี้นะพอได้ทำพระป่าก็เลยได้สร้าง ปู่เวสสุวรรณองค์ที่ครูสร้างจะอยู่องค์หลัง แต่องค์ล่างที่เขาที่วางด้วยเนี่ยเป็นของลูกศิษย์ของวัดมาร่วมด้วยแต่ว่าฐานเนี่ยครูเป็นคนทำกับลูกศิษย์ฐานทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็ข้างบนองค์ดำทองเนี่ยนะฮะก็ทำกับลูกศิษย์ถวายเมื่อวันที่26พร้อมพระป่าพอมาถวายใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ตั้งใจบอกพระอาจารย์วันนั้นว่าพระอาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะทำพญานาคราชปู่มุจลินมาถวายเมื่อพูดไว้แล้วนะครับก็ต้องทำไปเห็นองค์หนึ่งอยู่ที่วัดนารายณ์เจียงเวงพาลูกศิษย์คุณนัทไปกราบก็บอกคุณนัทว่าอยากจะทำแบบนี้ แต่จะทำสวยกว่านี้จะทำให้ใหญ่กว่านี้สีก็จะเข้มขลังกว่านี้นะครับคุณนัทก็บอกครูทำได้ครูทำเลยคุณนัทก็เป็นหนึ่งคนที่ร่วมบุญมาวันนี้ต้องขอบคุณครับ ที่มีลูกศิษย์ที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ปัจจัยทั้งหมดที่เราได้ร่วมทำบุญมาเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับมหาศาลถ้าพูดสำหรับครูนะครับคนอื่นอาจจะน้อยนิดแต่ว่าสำหรับครูถือว่าเยอะจากการร่วมแรงร่วมใจ เพราะว่าบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยครูได้บอกบุญเริ่มต้นก่อนก็มีครูนี่แหละเป็นต้นบุญแล้วก็บอกคุณฝนร่วมบุญมาน่าจะเป็นแสนได้เกิน100,000นะครูว่าหลายงานเลยคือคุณฝนครอบคลุมหมดเลย กับ CEO ของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับคุณยุทธนันท์หิรัญเจริญเป็นสามีภรรยานะครับ แล้วก็ต่อมามีคุณทักษมัยจุลเหลาและครอบครัวอยู่ที่สวีเดนเป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของครูคนหนึ่งนะครับร่วมบุญมาเยอะมากคุณใหม่นี่ร่วมมาเกือบครึ่งแสนได้นะครับแล้วมีคุณโดมคุณพัทยาและครอบครัวก็ร่วมบุญมาเยอะมากเหมือนกันครับเกือบครึ่งแสนเหมือนกัน คุณธัญเนตรคุณฐานิต คุณนัทเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วล่ะทำมาตลอดอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณนัทก็ได้ทำครูมาหลายอย่างก็เลยมาเพิ่มมาร่วมนะฮะก็ประมาณ 25,000 บาทนะครับแล้วก็มาร่วมอีกหลายอย่างเหมือนกันพี่ตาลนะพี่ตาลก็ร่วมเยอะนะครับคุณนัททำแท้งน้ำด้านบนเนาะแต่ละท่านก็เกือบครึ่งเกินแสนอ่ะเกินครึ่งแสน 6-7 หมื่นนะฮะแต่ท่านพี่อรพรไส้เฮงหรือพี่ตาลนะครับพร้อมครอบครัวแล้วกาลมิตรเนี่ยก็ทำแท้งน้ำด้วยแล้วคุณยูจากญี่ปุ่นนะครับและครอบครัวอยู่ญี่ปุ่นนะครับแล้วร่วมทองคำมาด้วยวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมาถึง แล้วก็คุณอันกับคุณนนท์ครับแล้วครอบครัวก็ร่วมบุญมานะครับทำคุณอันทำทั้งบัวตรงนั้นนะแล้วก็ฐานกระเบื้องก็ร่วมทำแล้วก็ทาสีข้างบนทาสีพระธาตุชวนคุณนีน่ามาร่วมบุญชวนเพื่อนมาร่วมบุญมากมายแล้วก็มีคุณวันนิพากับคุณเจกผู้ประกาศข่าวชื่อดังช่อง TNN นะครับร่วมบุญมาคุณเจกทำฐานถ้าฐานสี่เหลี่ยมที่ของปู่มุจลินเนี่ยคุณเจกเป็นเจ้าภาพคนเดียว นะครับ 17,000 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งแทงน้ำรวมทั้งตรงนี้นะหลายท่านเกินครึ่งแสนหมดแล้วก็มี ลูกศิษย์อีกหลายคนมาร่วมตรงนี้นะครับถ้าถามว่าบุญครั้งนี้เนี่ยมีมูลค่าเป็นตัวเงินเท่าไหร่ก็ ไม่เยอะหรอกครับ ก็ประมาณ 500,000 กว่าบาทก็กำลังเคลียร์เพื่อให้เป็นบัญชีบุญแต่บัญชีเป็นเลขศูนย์ก็เหลือเลขศูนย์หลายบัญชีแล้วล่ะนะครับแล้วก็โต๊ะบวงสรวงเมื่อเช้าพราหมณ์มืออาชีพคุณฝนเป็นเจ้าภาพ 50,000 บาท นะครับดังนั้นคุณฝนก็จะเป็นประธานหลักเพราะว่าเขาเป็นคนที่เริ่มก่อนคนแรกแล้วก็ทำบุญเยอะกว่าเพื่อน เฉพาะแท้งน้ำก็เยอะ 200,000 เกือบ 300,000 นะครับดังนั้นบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการทำแท้งน้ำ 40,000 ลิตรให้วัดมีน้ำใช้เนี่ยครูบาอาจารย์ได้ใช้น้ำคนที่มาเยี่ยมมาไหว้พระมีน้ำใช้มีปู่มุจลินที่ดูแลศาสนามาตั้งแต่พระพุทธเจ้าอยู่ปู่เวสสุวรรณก็ดูแลศาสนามาตลอดพระเข้าป่าปู่เวสสุวรรณก็ได้ถวายพระคาถาไว้พระเจ้าไว้ให้พระไว้สวดตอนเข้าป่าเป็นคาถาที่สวดแล้ว ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่มารบกวน ดังนั้นเนี่ยทั้งสองท่านนี่เป็นมหาราชซ้ายเป็นมหาราชของนาคราชขวาเป็นมหาราชของจตุมหาราชิกาใหญ่สุดเป็นประธานใหญ่สุดคือปู่เวสสุวรรณที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อภูเพกหรือศรีประภัสสรหรือศรี108ตนรุกขเทวดาเหล่าเทวดาเยอะมากเพราะมันเป็นป่าไม้เป็นภูเขา นะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาเทวีพยัคฆราชที่เมตตาลูกหลานทุกคนดึงลูกหลานมารวมกันที่วัดพระธาตุภูเพ็กบารมีพระแม่ล้วนๆเลยและปี 266 นี้จะเป็นปีของพระแม่โสมา จะประทานพรประทานทรัพย์ทั้งโชคลาภแก้วแหวนเงินทองการงานกิจการร่ำรวยแน่นอนนะครับและพระเจ้าชัยมันที่ 7 ก็ไม่ขาดไม่ได้เหมือนกันต้องเอ่ยถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เทพโลกอุดรที่เป็นญาณบารมีของพระครูบาแก้วสารพัดนึกหรือพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์เนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงเป็นถือว่าเป็นญาณของท่านเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่กงมาหลวงพ่อโสพลเจติยาภิบาลเจดีย์ท่านอยู่ตรงนี้ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและท่านก็มาเป็นเจ้าวาดวัดที่นี่ด้วยก่อนพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับคงได้รับรู้และทราบแล้วว่างานทุกครั้งที่ได้ทำสำเร็จครูชัยก็ไม่ได้ทำคนเดียวเป็นบุญสามัคคีตั้งแต่ เริ่มต้นโครงการจนถึงสร้างตรงนี้ใช้เวลาก่อสร้างติดตามงาน แทงน้ำมาวัดเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยครับขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยหลายเที่ยวมาก แล้วก็เทวาลัยพระแม่ ครบหมด เจดีย์ทาสีเจดีย์ ได้เป็นเจ้าภาพทั้งหมด ทองนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะรวบรวมให้ครบการบวชเนรเนี่ย ดีใจมากเลยเพราะว่าการบวชเนรครั้งนี้เป็นอะไรที่ สำคัญเนื่องจากว่ามีคุณพ่อคนหนึ่งมาที่นี่จะบวชให้แม่ภรรยาท่านอายุ70 ปีท่านก็70 ปีแม่บ้านท่านนี่เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วท่านก็เป็นครูเกษียณอายุแล้วท่านรักษาแฟนเนี่ยคือ2 ปีไปนอนโรงพยาบาลจุฬาหมดเงินจนไม่เหลืออะไรขายบ้านขายที่ขายอะไรแล้วท่านก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่มาเจอครูวิชัยแล้วครูก็อยากจะเป็นเจ้าภาพให้ท่านท่านไม่มีสตางค์ว่ากันตรงๆนะเพราะรักษาภรรยาหมดแล้วจะมาบวชให้ภรรยาก็บอกว่าจะเป็นเจ้าภาพท่านก็บอกยินดีก็โทรหาแม่ให้ได้เห็นแม่ด้วยแต่ท่านเข่าไม่ดีครับก็เกิดอุบัติเหตุบวชไม่ได้ตั้งใจไว้แล้วอยากบวชถวายพระแม่โสมาถวายปู่มุจลินแล้วถวายพระอาจารย์เล็กที่ทำพิธีให้ที่พุทธคยา ที่ไปถวายข้าวมัทุปยาถวาย ผ้าห่มห่มพระพุทธเมตตาแล้วท่านก็ถวายดอกไม้ให้พุทธเจ้าที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระเจ้าตรัสรู้นะครับ ครูเลยว่าคิดว่า อยากจะทำบุญให้ท่านด้วยก็บวชเนนก็เลยได้เนนที่เป็นหลานของ ลูกหลานของหลวงพี่ดินที่เป็นมือขวาของพระอาจารย์เจ้าวาดนี่แหละ ก็เลยได้บวชเนนวันที่11แล้วก็ยกท่านขึ้น นะครับดังนั้นถ้าไม่มีเหตุปัจจัยลูกหลานคงได้ไม่ได้มารวมกันเราคงไม่ได้มาสถานที่อย่างนี้ เราคงไม่ได้มาร่วมบุญร่วมสร้างบารมีด้วยกันเราก็จะมีอีกหลายๆงานข้างบนเห็นแล้วว่ามี หอพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเก่าทรุดโทรม คนไปนั่งสมาธิไม่ได้ไปนั่งสวดมนต์ไม่ได้เดี๋ยวจะทำให้สวยให้ดี เดี๋ยวตอนนี้มีต้นบุญละมี คุณนนท์เขาจะเป็นต้นบุญให้ละ 5,000 บาทแล้วเดี๋ยวครูจะไปบอกบุญเพิ่ม นะครับดังนั้น อยากชวนเชิญครับ กัลยาณมิตรมา ที่ วัดพระธาตุภูเพ็ก ถ้าท่านมาท่านต้องไปกราบพระพุทธเมตตาก่อนเป็นจุดแรกด้านโน้น จุดที่สองท่านต้องมากราบเจดีย์ของ พระครูโสพลก่อน ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมนี่ ท่านที่เป็นอธิบดีสงฆ์เนี่ยที่พระธาตุพนมเนี่ย หลวงปู่คำพันธ์ท่านโคสปัญโยท่านบอกว่าไม่ธรรมดานะครับพระที่จะเป็น เจ้าวาดได้เนี่ยต้องมีบารมีมากพระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก แล้วท่านอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วท่านเป็นอดีตเจ้าวาดที่นี่ด้วย ต้องมากราบท่านครับ เสร็จแล้วก็มากราบปู่เวสสุวรรณก่อนเพราะท่านเป็นจตุมหาราชของจตุมหาราชิกาใหญ่มากเป็นเจ้าแห่งทรัพย์แล้วปีเมื่อกี้เป็นปีของท่านเลย2564 2565เสร็จแล้วก็กราบปู่มุจลินนาคราชนาคาธิบดี1ใน9นาคาธิบดีเสร็จแล้วนะครับ กามิก็เดินขึ้นไปข้างบนนิดเดียวครับเดินไปนิดเดียวเลี้ยวซ้ายก็จะเจอเทวาลัยพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีพญานาคราชผู้เป็นกษัตริย์ของขอมเก้าเศียรยิ่งใหญ่มากมีทรัพย์สมบัติเยอะมากพอไม่พอให้โชคลาภทุกคน เสร็จแล้วนะครับไปกราบหลวงพ่อภูเพกข้างบนศาลาการเปลี่ยน กราบพระอาจารย์ครูบาแก้วสารพัดนึกขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นหมดหนี้หมดสินใครมีหนี้มีสินบางคนมีหนี้90 ล้านมาขอท่านกลับไปขายที่ได้120 ล้านหมดหนี้เลยครับ ครูบาแก้วสารพัดนึกเส้นผมเกศาท่านนี่ขมวด เป็นพระธาตุแล้วก็มากราบเองแล้วกันครับเดี๋ยวจะบอกโฆษณาแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ บันไดเนี่ยเพิ่งทำไปบันไดสวรรค์ทาสีหมดเลยเหมาทำหมดเลย เสร็จแล้วนะครับทาสีตรงนี้เราขึ้นไปบนพระธาตุภูเพชรก็กราบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หอพระพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุ กราบพระ จักรพรรดิปางนาคปกแล้วก็มีพระอุปคุตนะครับพระอุปคุตแล้วก็จุดสุดท้ายคือใจกลางภูเพก ที่เป็นเสาค้ำ ภูแห่งนี้ไว้เป็นเสาจักรวาลเป็นเสาพระสุเมรุนั่นแหละ และเป็นหลุมที่ลงไปที่เป็นทรัพย์สมบัติมหาศาลตรงนั้นเป็นทรัพย์ทิพย์ ที่เราจะมาเบิกทรัพย์พญานาคราชเป็นทรัพย์ของมนุษย์ อยากชวนเชิญครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรครับ มาร่วมกันสร้างบุญบารมี งานบุญครั้งต่อไปของครูนั้นยังมีอีกนะครับ ยังมีเรื่องหอพระด้านบนสวนแสงธรรมไตรสิกขาตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกันและยังมีจะสร้างพญาสุวรรณนาคราชที่วัดพระธาตุเชิงชุมเป็นองค์หล่อที่เป็นเหมือนมนุษย์แต่เป็นเหมือนพญานาคเห็นชัดเจนเดี๋ยวกำลังขอวัดอยู่ครับว่าจะได้หรือไม่กับ ปู่เวสสุวรรณองค์แรกของพระธาตุเชิงชุม ถ้ามีบุญคงได้สร้างแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกันและพระเนี่ยของพระธาตุพนมที่ครูได้ถวายทุกปีปีนี้จะเป็นรอบของพระกากุสันโธพระแก้วประจำบารมีท่านสีขาว จะไปถวายเนี่ยประมาณปลายปีกับพระป่าการศึกษาทุนสาพระเนนเพราะครูบวชที่นั่น หลวงพ่อเจ้าคุณสำลีเนี่ยท่านเป็นพระอุชฌาย์ครูก็เหมือนเป็นพ่อในทางธรรม แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมัน30 ตุลาคมนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพงานบวชของครูที่จะเกิดขึ้นที่พุทธคยาจะเป็นการบวชครั้งที่2ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์30 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายน 10 วันและไปในสังเวชนียสถาน4ตำบลอุทิศบุญให้พระอาจารย์เล็กที่ช่วยบุญช่วยงาน แล้วครูก็จะจุดเทียนจำนวน999 เล่มที่พุทธคยาเตรียมจองให้ทัน999 เล่มเท่านั้นจะไปจุดอยู่ที่เจดีย์พุทธคยาก่อนไปบวช ยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยร่วมบุญด้วยกันนะครับแล้วก็จะพบงานบุญแบบนี้แหละครับทำบุญได้บุญแน่นอนครับถ้าเราทำบุญถูกวิธีครูชัยเลขศาสตร์เศรษฐีครับมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเสมอแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดหัวใจ กดแจ้งเตือนแล้วก็ติดตามคลิปของวิชัยในงานบุญต่างๆร่วมกันต่อไปขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ